สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ FC ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้บรรยากาศช่วงจังม่วงตอนนี้ก็ได้
เก้าโมงกว่าแล้วกำลังจะซิปแล้ว
เป็นหยังค่อยได้มาสวยปะนี่
เต็มสวย
บ่พอเรื่องบอกมาตามแต่เศร้าเมื่อนี้นะบอกสิปล่อยแต่เศร้า
ให้เวลาพอเรื่องเตรียมตัวจักหน่อย
ครับผมตอนนี้เฮาอยู่ใส่นี่ภูมิกกโพ
จัง บางกกพ่อใหญ่พี่
ภูมิกกโพตำนานเลขศูนย์สามเม็ดเดียวแตก
สุดยอดครับ สุดยอด
เน้นไปที่บนพร้อม
แมน
เนาะ
โบพ่อ
อ่า
มือสุดท้าย บอกว่าเจ็ดสีมา
นั่น
เป็นไหน
เห็นบ่
เออ
ย่านเจ็ดมาอยู่ดอกว่าสั่นปูวา
ครับ มาอย่างสั่นเนาะ
เนาะเข้ามาเลยเจ็ดศูนย์สาม
เต็มเต็ม
โอ้โห ว่าธรรมดา
สุดยอด มือนี่
อืม
เป็นวันนัดหมาย
เมื่อนี้นะ
แมนครับ
เพิ่นว่าสิปล่อยวันที่ยี่สิบหก
แมน
แต่ว่ากะถ้าอ่า เบิ่งเน้นย้ำอีกที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
สองมื้อนี่คือเป็นมื้อเขาเอิ้นเจ้าว่าหัวเลี้ยวอหย่างก่อน
วันนี้โอต้อบอกคือจังไหน
จังว่าเขาเจ้าเอิ้นว่า
โตแมนเลย
อ่าสีวัดกันกับอยู่นี่ละ
ครับ
วันต่อวันระวังยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนี่ยี่สิบหกจะปล่อยตัวไหนยี่สิบเจ็ดจะฟันตัวไหนนี่สองมือนี่
ครับผม ครับ จะมาย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
เออแล้วเขาก็สิมาเบิ่งมือเลขออกที่หนึ่งบ่แม่นมือเลขออกก่อนก่อนมือเลขออกนี่เนาะที่เพิ่นให้เจ็ดมา
มือเลขออกวันหนึ่งแมนครับ
แม่นบ่
เช้าวันหวยออก
เช้าวันหวยออกอีกทีหนึ่งเนาะที่ได้เจ็ดมาเม็ดเดียวมาใส่กับศูนย์สามมันบ่
แมน ครับ แมน ถูกต้อง
นั่น เห็นบ่ FC ว่าเอาเจ็ดมาแต่ใส่อีกว่าซั่นคือลักษณะจังซี่นี่เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปหรือคลิปอาจสิบ่เด้งขึ้นไปเพิ่นบ่ได้เห็น
ครับ ครับ แมน
ก็เลยพลาดโอกาส เอาผู้ถือข้อสามตัวก็คือมี ว่าซั่นข่อยก็ถือแต่ศูนย์สามหนึ่งว่าซั่น
เพิ่นได้เบิ่งคลิปสุดท้ายแล้วเพิ่นเบิ่งตอนอ่าที่พูดคุยสนทนากับทางพ่อเรื่อง
ครับผม
ผู้เพิ่นเบิ่งละเอียดเพิ่นเบิ่งละเอียดอีหลีนี่เพราะว่าเพิ่นสิค่อยวิเคราะห์ เข้าหูปั๊บแป๊บแมนโลด
ครับแป๊บเลย
แมนสามตัวแตกเห็นบ่เพิ่นจับได้
ครับผม ซึ่งกะทิเว้าไปแล้วเนาะ
ครับ
ในช่วงที่ อ่าตองวดเนาะเขาก็ได้ติดตามมาเรื่อยๆติดตามมาเรื่อยๆติดตามมาเรื่อยๆตั้งแต่ปูไปกองสลาก
ครับ แมน แมน
กลับมาจากกองสลาก
ครับ
กลับมาบอกว่าอย่าฟ้าบอกเด้อถ้าบอกวันที่ยี่หกยี่เจ็ด
ครับ
แม่นบ่
ตอนแรกก่อนที่สิไปกองสลากนั่นไปเอาบุญคำชะโนดก่อน
อ่าไปเอาบุญข้ามชะโนดก่อนตองวด
แมน แมนครับตองวดปูไปเอาบุญคำชะโนดก่อน
อืม
กลับมาแล้ว ไปกองสลากต่อ
อ่า เอาจังสี่เท่าความสู่เขาเจ้าฟังในอยจังหน่อยเนี่ย
ครับ
ว่าปูไปข้ามชะโนดเป็นจังได
เมื่อหลังจากที่เลขออกเข้ามาตามตองวดครับ พอเรื่อง
ครับ
นะครับ ว่าภูมิทางคำชะโนด
ครับ
นะครับ มาเชิญในส่วนของปูพุ่มกกโพเนี่ย
อืม
ไปเป็นประธานใน
ไปเป็นประธาน
ครับในพิธีงานบุญนี่อย่างสักอย่างหนึ่ง
ครับผม
อันนี้คือในความฝันของพ่อเรื่อง
ครับผม
ครับ หลังจากนั้นปูก็เลยพาพ่อเรื่องไปนํ
พาผู้เรื่องไปด้วยเมื่อนั้น
แมน บัดนี้ไปก็ไปพ่อคนตีกันนั่นดิ
แต่ว่าค้นตีกันก่อนเนาะ
ครับ ครับ ผู้เพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะ
ครับผม
คำชะโนดนี่ก็บ่ธรรมดา ให้ว่าบางคนก็เชื่อว่าเป็นแดนลับแลพุ่นดิ
โอ้โห แดนลับแล
แมน
เมืองคำชะโนดที่คนโจดขานผู้เนี่ย
ตำนานผีจ้างหนัง
ตำนานผีจางหนังแมนอืม
แม่นครับ ตำนานผีจ้างหนังอยู่คำชะโนด
ครับผม
ครับ หลังจากนั้นก็ พอเรื่องกับเว้าเรื่องที่ว่า บ้าความฝันก็คือจังสิเป็นเป็นแต่เป็นตัวเลขอยู่คือกัน
ครับผม
ผู้ชายสองคนนี่ตีกัน กอดกันฟัดเวียงฟัด
ผู้จอยกับผู้ใหญ่
ผู้อาผู้น้อยกับผู้ใหญ่
ผู้น้อยกับผู้ใหญ่อืม
บาดนี้กะผู้น้อยๆนี่ห้องขึ้นซอยแน่ซอยแน่พระเขามาสิมาแยก
อืม หรือว่าช่วยด้วยนั่นเองครับผมอืม
อ่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยพระสัน
อืมอืม
พระสีมาซอย
ครับผม
ครับ แยกว่าท่านได้ออกซ้ำครับ ใจขาดตายก่อนทั้งสองคน
แยกยังวนออกขณะขณะที่พระกำลังสิมาแยกนี่
แมน แมนครับ
ได้กอดกัน
แมน
เนาะ
แมนครับ
กระใจขาดตาย แล้วเพิ่นเอามานอนดอยไว้บัน
ใจขาดตาย แมน นอนเฮี้ยนกันไว้เอาผ้าขาวโปกวสันหลังจากนั้นพระกระย่างหนี
อืม อืม
ครับ
นั่น
ตอนนั้นเฮากะบ่ทันได้เว้าเรื่องตัวเลขปานใดดอก
ครับผม
แต่ว่าก็มีผู้ผู้ตีอยู่
ผู้ตีอยู่เนาะ
ครับผม แล้วก็ล่าสุดมือมือก่อนนี่เนาะที่เขามาติดตามครับทางพ่อเรื่อง
ครับผม
พ่อเรื่องก็บอกว่าเลขชอบส่วนตัวเนี่ย เพิ่นว่าความฝันความฝันแรกเนี่ยตองวดเนี่ย
ครับผมครับ
เป็นถ้าเป็นตัวเลข เพิ่นก็เลยชอบเลขศูนย์ห้านั่นเอง
อืม ศูนย์ห้า
ครับ แมน
ที่ไปที่มาที่เขาอ่านหลายๆนี่ข่อยซื้อว่าได้ในย้อน อันนี้บ่เด่น
จังหวะผมก็คิดอยู่คือกัน อ่า ตอนนี้นะครับลอตเตอรี่ศูนย์ห้าหาไม่ได้
หาไม่ได้แล้วจังว่าข่อยว่าเอามันน่าแต่ใส่ว่าเลขศูนย์ห้าข่อยคืองงแต่ว่าว่าจังดอก
ครับ ครับ งงงงคือกัน
อืม
ตอนนั้นเมื่อที่พาน้องอ่าน้องนัดสัมผัสผีเนาะ
ครับผม
ไปอยู่วัดสิริพร
ครับผม
แม่นบ่ไปหาลอตเตอรี่ศูนย์ห้าสิจับไว้จักใบ เพราะว่า
ครับผม
ชอบ ที่จริงเห็นอยู่ ที่จริงชอบ เพราะว่าเห็นอยู่กล้วย เห็นอยู่กล้วยตอนที่ไปหาน้องนัดสัมผัสพญานาค
อืม ครับผม
ก็เลยชอบ ก็เลยสิไปหา หาบ่ได้ไปอ่าวัดศิดารามก็หาบ่ได้คือกัน
ครับผม
ครับเมื่อวานนี้ไปตลาดก็หาบ่ได้ศูนย์หาแปลกมากๆครับศูนย์หานี่
อืม อืม ครับ มันเป็นอย่างสั้นเนาะบาดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าฝันทั้งเบิดทั้งมวลตั้งแต่ตองวดมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันสิมีส่วนใดที่สอดคล้องกับตัวเลขที่สิปล่อยมื้อนี้บ่
ที่ปูผู้เมือนมาบอกเนาะ
อ่าที่ปู่ภูมิเพิ่นมาบอกเน้นเม็ดเดียวนี่เพิ่นสิเน้นบนเน้นล่างเนี่ย
ครับ แมน ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มีที่เด็ดเนาะตอนนี้พอเรื่องรับแล้วดิเฮาเอากันโดนเกินไปไปเดี๋ยว
ครับผม เอาไปเต้นสันไป
ครับผมไป
ไปไป
ไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่นครับผม
ไปพูดคุยกับพ่อเรื่องไป
นะระวังเด้อสังกะสีดินี่ทั้ง
สังกะสีบ่บันไหนที่ถ้า
อืม
ห้างแตนนะระวังห้างแตน
ทั้งแจนกับบ่ท่าไรดอกตอดที่หามือกับเช้าสวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เขากับมาอยู่กับพ่อเรื่องเนาะพ่อพี่น้องเนาะนะป่านนี้ปล่อยให้เป็นพิธีกรด้านคนมีโชคเป็นผู้นั่นรถเป็นผู้สัมภาษณ์รถวันต่อไป
บดก็ได้หลายที่จังใดก็ระวังเด้อมีแต่แนวตอดเจ็บๆนี่อยู่นี่
โอ้อันนั้นมันขาดีๆมันนั่งอยู่ตัวตัวนี้มันขาอ่อนคุณเอาซุ่มแดงๆ
เพราะเรื่องเป็นห่วงด้วยบ่เลิกเดี๋ยว
ครับ
อืม
มดแดงใส่หลายตัวฝนมันตกกูนะ
มา
ครับ
ฝนมันตกมันมีหมึงอยู่
เต็มฮะ
เห็นอีหยังติ่งปะแปบบ่ได้ดิหมดแดงไส้อยู่นี่
งาน
โอ้ ย
เป็นยังไงบัดนี้พ่อเรื่อง หลังจากที่
เพื่อนเมื่อบอกพอเรื่องกับปึก ปึกหยัง
ครับ
ฟังบ่คัก ฟังคักอยู่แต่จักเลยเพื่อนว่าเลขแปดสามมันออกลางแล้วองสี่นะเพื่อนว่า
ครับ
มันกับบ่มาต้นก็ออกลางแล้ว
แม่นอยู่มันออกแล้วเนาะ
อืม
อืมเพื่อนแงงว่าอยู่ เอาให้ซ่องนะ
อืมครับ
แต่เพื่อนแงงบอกว่ารางวัลที่หนึ่งมันสิมาศูนย์สาม
ครับ
เพื่อนก็บอกว่า
อืม แต่เบิ่งเด้อเลยรางวัลที่หนึ่งสิออกศูนย์สามสิ
เออ
ครับ
ซ้ำเขียนไว้เว้ย
แต่ว่าพูดถึงถ้าเบิ้งเลขบนนี่มันก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะ
แม่น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเลขมันก็บ่หลายตัวนี่เนาะ
แกตัวนี้
เลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งไหม
แกสองตัว
ครับ
ตัวนี้อัน เพราะว่าอันรถกลับเนี่ย
ครับ
แต่เพื่อนพากลับรถเนี่ย
ครับ
เขาได้อันมาเขียนอันหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ด
ครับ
กันนี่ไว้ บน
อืม
บาดที่แรกกับปูว่าย่ำวันที่ยี่สิบเจ็ดพอมาเอาเด้
แมน
อย่ำแล้วย่ำอีกบาดนี้
ครับ
แมน
แมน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 
เพิ่นพาไปแล้วเพิ่นถอยรถบาด
แมนเพิ่นถอย
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นซื้อแต่ว่าหมู่เฮาสิปึกบ่เหอสิปองเท่านั้นล่ะ
แมน
ครับ
ท่านหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดบ่อยากซื้อว่าเป็นหยังซื้อแต่เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง
อืม
แต่เพิ่นมันกลับเนี่ยเพิ่นบอกว่ามันกลับเนี่ยว่าท่าน
กลับรถ
เออ
กลับกับว่าแม่นถอย
กลับรถ อืม ถอยกลับนะเพิ่นถอยจากมากลับไปทีนะอาจอาจเรียก
อืม แสดงว่ามันเป็น
อาจเรียก
มันเป็น มันเป็นเลขตัวเดียวกันครับเพิ่นมาบอกไว้ที่แรกกันล่ะ
แมนเรียกตัวเดียวกัน
ครับ แต่เลขทะเบียนรถน่ะ
อืม
บาทนี้รถกับถอยกลับ
รถถอยกลับ
รถกับกลับตัวเพิ่นก็สิบอกเป็นเป็นในๆจังไดบ่จักดอก อันนี้คือความคิดของของผมเนาะ
อืม
ความคิดของผมมาแต่ว่าที่สังเกตอยู่นี่เอาก็ต้องถือไปก่อนนะ
เรื่องถือเลย
ที่สังเกตอยู่นี่กับบ่แน่คือกันที่มันอาจสิเป็นไปได้ที่ว่า ก่อนก่อนหน้านี้นะครับเฮาบ่เคยเอาตัวเลขของพ่อเรื่องเนี่ยนำเสนอออกสู่โซเชียล
อืม
คนหูอยู่ในวงที่จำกัด
แม่น
เพิ่นให้ตรงเป๊ะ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 อย่าลืมว่าอาจารย์ใครกับมาจังสี่ได้ทีแรก
ครับผม
ตอนแรกนะเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวมา
อืม
หลังจากที่อ่าเฮานำเสนอออกทางโซเชียล
แล้ว
คนหูกว้างขึ้น
เออหูกว้างขึ้นแล้วบัดนี้ก็เลยสองเมตรสองเมตรสามเมตรไปจังสิบ่
เอ่อเพิ่นสิเพิ่นสิบัง
แม่นเพิ่นบังไว้
บาทนี้เพิ่นสิบัง
ครับผม แล้ววันนี้ในลักษณะปูให้เลขเนี่ย ผมมีข้อสังเกตว่า ปูกับว่าบ่อยากให้รู้ด้วยกันที่ปูไปตาม
แมน
ตามมาสมมุติว่าเพิ่นไปตามสิเนาะ
ครับ ครับ
ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันตัวใดเนี่ยมันบ่เขาเจ้ากันเพิ่นก็สิเอามาเบิดนั่นล่ะ
ครับ ครับ เพิ่นสิบ่ให้เลขหลุด
สิบ่ให้หลุด
เนาะ แต่ว่ากะกะอาจสิบ่แบบเม็ดเดียวโป๊ะ
ครับผม
ลักษณะจังสั่น
อืม
อื มบ่แม่นแต่แต่หม่องเดียวดิที่ผมสังเกตมาหลายๆหม่องที่เราเคยไปตามมานี่
อืม ครับผม
แรกๆนี่สิมาลักษณะที่ว่าถ้ามาให้แค่เจ้าของที่หรือว่าให้คนคนนั้นเนี่ย เพิ่นให้เลขตัวเดียว
คือเป็นจังซี่คือเพิ่นก็สิรู้จักว่าบารมีคนเฮาบ่ซ้ำกันนั่นล่ะ
แมน
เนาะ
นี่คือ
ให้เลขหลายตัวเฮ้ยสิเป็นการบังไปอีก
น่าจะเป็นครับ
ผู้มีบุญผู้บ่มีบุญเขาเจ้าบ่ซื้อสู้ตัวดอกเนาะสิเปลี่ยนสิบ่
แม่นครับ
คิดว่าหวะ
บ่ต้องบ้องอื่นไก่
อืม
บ้องเอาใกล้ๆอยู่แถวนี้แหละงวดต้องหัน03กับ75นะเขียนไว้ก็คักแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อ
เจ้าบ่ถือ
โอ้ยแต่คนแถวนี้บ่มักศูนย์สามเนาะ
อืมงวดใดว่าสิซื้อตั้งใจสิซื้อเพิ่นมันเต็มซื้อบ่ได้
ครับแม่นเป็นจังซั่น
อืมนั่นมันเปลี่ยนซั่น
ขนาดศูนย์สามกับใจ
หาลอตเตอรี่บ่ได้
อืม
เคิงคือกันเดีเมื่อนี้
อ๋อบัดนี้ก็มาถามตอนในส่วนพระเรื่องบัดนี้เนาะในส่วนพระเรื่องมีความคิดเห็นว่าจังไดหลังจากที่ปูมานั่นแล้วนี่ หลังจากที่ปูมามาบอกแล้ว เนาะมาเน้นย้ำแล้วไปตรงกับเลขตู้เอ่อเลขรถตู้แล้วรถตู้ถอยมานี่พอเรื่องมีความคิดเห็นว่าจังไดที่นี่
ครับเลข
ก็คิดว่ามันเป็นเลขเลขตัวเดียวกัน
อืม
เพราะว่าเลขที่เพื่อนให้มาก่อนนี่ กับเลขรถตู้มันตรงกันเป๊ะเลยเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งนี่ แม่นบ่สัน
ครับ
มันกลับ อาจเพื่อนสี
เพิ่นบอกให้วิ่นเพิ่นบอกให้สลับเอาบ่คือจังได๋น่าสิเป็นประมาณนั้นบ่
บ่บ่บอกเพื่อนก็บอกว่าเป็นตัวแต่รถตู้อันนี้ซื้อ
ครับ
อืม แต่กลับนี่ เพราะว่ามันกลับเนี่ย
ครับ
มันก็สิ ถ้ากลับปั๊บมันก็สิเป็นหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเท่านั้น
อืม
ครับผม
อืม
อืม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 อยู่ใน
ถ้ามัน
ครับ
ถ้าบ่กลับก็ตรงๆเนอะ
คือตัวใดบานตัว
อืม
อืม
เพิ่นว่าตัวเดียวหรือตัวโดด
คือ นี่เด้อบัดนี่
ครับ
เรียกปูเพิ่นให้จังซี่
อืม
เรียกแค่สี่ตัว
สองหางสองหาง
สองหาง
เลขสองหางแค่นั้นครับ
เรียกสองหาง
เพิ่นให้มาแท้ๆเป็นตัวใดลองเว้าดูพอ
ตัวนี้
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
จ้า
สามเจ็ดหนึ่ง
แมน
แม่นบ่เอาง่ายๆมันมีเลขสองหางก็คือเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งหั่นล่ะ
แมน แมน
ที่เพิ่นให้น่ะ
แต่เพิ่นฟันให้ตัวนี้
โอ
อืม
เพิ่นฟันสามเจ็ด
้
คือปูมาให้
สองบ่
แมน
สามตัวตรงๆก็คือสามเจ็ดสองค่ะ
อื
แมน
สามเจ็ดสองเนาะ
ม
ค่ะ
อืม
อื
นี่
ม
อ๋อ
เอาแต่ผู้สิกลับว่ากลับนี่ของเพิ่นนี่
ครับ
ครับผม
บน เพราะว่ามันเน็ตกับมีเท่าเท่านี้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
อืม
บัดนี้เลขล่างเพิ่นนี่ นี่ เพิ่นให้มานี่สี่ตัว
เพิ่น ตัวเพิ่นฟันตัวใดบัดนี้
สี่ สี่สองศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดเจ็ดตัวเพิ่นท่านให้คือสี่สอง
อื
อ๋อปู
ม
เลขล่าง
ให้เลขล่างสี่สองค่ะ
งาน
ให้ว่าซีสองนี่คือเพิ่นเบ้าเน้นไว้แล้วว่าเน้นน่าจะเป็นตัวนี้ละว่าซั่นบ่ครับประมาณนั้นบ่
แม่นสี่สอง แม่น อืมแม่น
อ๋อเดี๋ยวซูมเข้าใกล้ก่อนเด้อบาทนี่ให้ FC เห็นชัดๆก่อนอ่าได้ครับ
อ๋อครับ
เด้อบาทนี่
ตามนี้เด้อพ่อพี่น้องครับ บางที่จอมือเจอเว้นมือนั่นเนี่ย ที่ได้เลขเม็ดเดียวนี่ก็คือมือนั้นเฮาก้อนมือเล็กออกมือหนึงนี่เฮาพอเรา
ครับวันที่สิบห้า
เออนี่มันยังเหลืออีกหลายมืออยู่บางที่จอมือจอเว้นปูสีฟันให้เม็ดเดียวเลย
ครับ ครับ
แม่น
คือคือยังเถี่ยวกัน เพราะว่าปูนี่สิมาสื่อสารกับพอเรื่องตลอดอยู่เด้
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ ว่ามีความคืบหน้าจังไดในส่วนปูปูสีฟันให้ตัวใดซึ่งเลขก็อยู่ในนี้ละแต่ตัวใดสิเป็นตัวเด่น
เห็นบ่ดับ
ขีดขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเนาะ
มันฮ้อน
เพราะว่า
ขีดขีด
บ่ได้เลย
ขีดเส้นใต้ไว้ก่อน
อืม
ครับผม
ตัวที่ปูเว้าเน้นๆแน่นี่ขีดเส้นใต้ไว้
ครับผมอ่าบันนี้สรุปบงทุกคนมีโชคบัน
อ่าครับ เลขพ่อเรืองนะครับพุ่มกกโพใหญ่นะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม 2506หางครับ มี 4 2 0 5 0 4 แล้วก็ 87 ครับผม แต่ว่าตัวเน้นจะเน้นอยู่ที่ 42 ครับผม ในส่วนความฝันของพ่อเรื่องเมื่อคืนนี้ที่ฝันว่าได้ขึ้นรถตู้ ไปที่ไหนสักแห่งนะครับ แล้วบานี้รถตู้ก็ถอยหลังจาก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 หน้านะประมาณว่าถอยหลังจวดๆด้วยครับ ถอยจากจากเนี่ยเนาะถอยหลังมาแล้วก็กลับตัวทะเบียนรถตู้เพราะต้องจำรถตู้ได้ว่ารถตู้คันนี้เป็นรถผู้ใดเพิ่นโทรไปถามทะเบียน ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งสองสองซึ่งก็ตรงกับตัวเลขที่ปูพุ่มเพิ่นมาให้ไว้ครับผมเนาะก็เลยคิดว่าเลขจะอยู่ในนี่แหละครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตามความมั่นใจของพอเรื่อง
ครับผม
อ่ะก็ชัดเจนนะครับเนาะลองเบิงนี่ก็เป็น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เด้อจังไดกะทั้งช่องน้ำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะเฮากับบอกล้าฟันธงว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดอกว่าจังไดเลขสีมาตัวนี้นะครับ แต่ถ้าตามความเป็นไปเป็นมาที่พอเรื่องเคยได้กับปูที่ปูมันเคยมาบอกทุกๆงวดนะครับ เลขมันก็ถูกมาตลอดเอาจังไดก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเอ้าแต่ว่าสังเกต งวดนี้คนละตัวที่ครับของอาจารย์ไข่
คนละตัว
คนละตัวแต่ว่าอุ้ยบ่แม่นตัวนี้
ตัว
ศูนย์ห้า
คนละตัวจัง
เดียวกัน
เด้ศูนย์
ตัว
ได้
ห้า
เดียวกันเจ็ดสาม
ศูนย์ห้าก็มี
โอ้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 ตัวนี้ก็มีศูนย์ห้าก็มีตัวสามเจ็ดก็มี
อ่า
มี
โอ้ใกล้กันครับ
อืม
ใกล้กันบ่ได้ไกลบัดใดลืมสังเกต
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน เจ้าเริ่มเอาเลขทั้งหนามาร่วมกัน
ครับ
บ่แม่นใกล้เคียงนี่ตัวเดียวกันดิ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
อ่า อ่า
แต่ว่าเพิ่นให้ตัวหน้ากับตัวหลังเท่านั้น
อืม
ครับ
ตรงกันเป็นออก
ค่ะ
เนาะ
อ๋อครับผม เอากระชัดเจนแล้วตัวบาดนี้ครับ
ครับผมครับ
กสิรบกวนเพราะเรื่องซะมีนะครับบาดนี้
ครับผมครับขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผั
ครับจังไรก็ขอบคุณเพราะเรื่องหลายๆ คร บ ขอบคุณครับ
ม